มาจากไหนครับ
ฝั่งธนบุรีครับผม
ครั้งแรกเป็นเปล่า มีอะไรจะบอกเราน้อง ต้องรอชม หยอดแน่นอน ขวามือหน้านี่ชื่ออะไร โจ๊กเกอร์ ที่ไหน ที่สามที่สามใช่ไหมมีอะไรจะพูดให้มันบ้างหรือเปล่า หล่อไหมเนี่ยไม่หล่อนะ
เด็กมีนไม่เหมือน
โอเค เรามีเวลาหนึ่งยกสามนาที เอาอย่างนี้เลยได้เลย
คำพูดนายไม่สวยนะเว้ย
คู่เอกคู่สุดท้ายของเรา
เอาเองเอาเอง
รบกวนไม่ไลฟ์สดไม่ถ่ายวิดีโอนะครับรบกวนไม่ไลฟ์สดไม่ถ่ายวิดี ขออย่าไลฟ์สดนะครับขอขออย่าไลฟ์สดอย่าถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ ขออย่าไลฟ์สดอย่าถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
โคตรเดือด ส่งโดเนทเป็นกำลังใจให้น้องดาวหน่อยแล้ว ผู้ที่คนรอคอยมา เออ เอาวดเอาวด
ขอแค่คู่เดียวนะครับคู่สุดท้ายไม่ได้ไม่ไลฟ์สดนะครับ มาเลย
ได้
อีกไม่ถึงหนึ่งนาทีสู้นะ อีกกี่สิบวิ ไม่ถ่ายวิดีโอไม่ไลฟ์สดนะครับให้เกียรติรายการหน่อยนะครับขอแค่คู่เดียวครับ ห้ามไลฟ์สดนะครับอย่าไลฟ์สดนะครับขอเฉพาะทีมงานนะครับที่ไลฟ์สด ข้างหน้าเลย ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ ครับ สี่สิบเจ็ดวิ อาต้องไปมาต้องมาเอ้ย ไปจะเหลือมากกว่ากัน เอ้ยพุ่งกับเพนแล้ว มาต้องไปเพน อีกสามสิบวินะอีกสามสิบวิ เหลือสามสิบวิถือว่าขอไอ้พักหายใจก่อนพักหายใจก่อน ฝั่งนู้นคู่นี้อย่าถ่ายวิดีโอนะครับอย่าไลฟ์สดถ่ายวิดีโอนะครับขอคู่นี้คู่เดียว ตอนนี้ครับสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
ยกแล้วนะครับสำหรับคู่ต๊ะ ยมทูตกับเหยินโจ๊กเกอร์